โอ้ยทำไมมันหลบแม่นจังเลยเนี่ยอะ ค่ายอันเลอร์ค่ายอันเลอร์
อุ้ย เราโดนล้อมแล้ว
ท่านแม่ทัพค่ายอันเลอร์
ค่ายอัลเลอร์
คุณชายต้องจำคำพูดที่ข้าบอกท่านไว้นะ หากคราวนี้รอดไปได้แล้วก็ข้าจะแต่งงานกับท่านแน่นอน
อ๋อ
ยินดีต้อนรับท่านประมุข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  ยินดีต้อนรับท่านประมุขยินดีต้อนรับท่านประมุข ยินดีต้อนรับท่านประมุขยินดีต้อนรับท่านประมุข
สาวใช้ของเหรินอันเลอร์ยุ่นฉินยุ่นสุ
รับท่านประมุข ยินดีต้อนรับท่านประมุขยินดีต้อนรับท่านประมุข ยินดีต้อนรับท่านประมุขยินดีต้อนรับท่านประมุข
ข้าคือประมุขค่ายอันเลอร์เหรินอันเลอร์โจรกระจอกอย่างพวกเจ้าหากกล้ารุกรานอาณาเขตต้าจิ้งของข้า ต้องอะไร
ต้องสังหาร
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 ต้องสังหาร ต้องสังหาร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 
ดูเอาเถอะบอกเจ้าแต่แรกแล้วอย่าเขียนคำที่สุภาพเช่นนั้นให้ท่านประมุข นางจำไม่ได้
ต้องสังหาร
79
โจรพเนจรตงเทียนสู่ขิด79ศพ
เหรินอันเล่อ
คุณชายเรียกชื่อข้าครั้งแรกแต่งค่ะ
คุณหนูข้ามาช่วยท่านแล้ว
หลบไปเลยอย่าเพิ่งมาขัดจังหวะ
เก่งนักใช่ไหม เจอธนูนี่หน่อยเป็นไง โอ้ยทำไมมันหลบแม่นจังเลยเนี่ยฮะ
คุณชายดูแลข้าอย่างดีรับธนูแทนข้า
เฮ้ยอะไรลอยมาเนี่ยโอ้โหแม่นเกิน
โจรชั่วตรงเทียนพวกนี้กล้าแตะคนของเรินอันเลอร์